เป็นเมนูที่รัตดาวันอยาก กิน
ล้างผักให้สะอาด มีเท่าไรใส่เข้าไปค่ะ
เฮ้ยอันนี้เจ๋งเลยเนี่ย
ถ้าเป็นเส้นใหญ่มันก็จะอีกแบบหนึ่ง แต่อันนี้เราอยากกินหมี่กรอบ แซ่บ
ครัวในหอ EP นี้เสนอเมนูราดหน้า หมูกรอบหมี่หมัก ราดหน้าหมี่กรอบหมูหมัก
ไร้สาระ
ราดหน้าหมี่กรอบเนื้อหมัก นุ่มๆ สไตล์เด็กหอครับ
เอาครึ่งหนึ่งหรือเอาทั้งอันเลยเนี่ย
ครึ่งก็ได้ครับ พอดีคำ
จริงๆอะ เขาทำกันอะ มีแต่อันนี้อย่างเดียวเอง
อันไหนครับ
คะน้าไง อันนี้ทำให้มันดูแบบ สวยงามไปงั้น เนื้อหมักพี่นัทใส่อะไรมั่ง
หลังจากที่ได้เนื้อตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็จะไปเข้าสู่ขั้นตอนของการหมัก สิ่งที่จะต้องใส่เพื่อทำให้เนื้อนุ่มก็มี เบกกิ้งโซดานะครับ ที่ละลายน้ำปกติแล้ว เบกกิ้งโซดาเล็กน้อยนะครับ ตามด้วย พริกไทยป่น ใส่ตามที่ชอบได้เลยนะครับ แล้วก็ ผงปรุงรส ซอสหอย ตามชอบเลยครับ ไม่ต้องเป๊ะ หลังจากนั้นก็ขยำให้เข้ากันนะครับ ขยำจน น้ำมันซึมเข้าไปที่เนื้อทั้งหมดนะครับ แล้วก็ใส่ไข่ แฟบ 1ใบพอครับ สำหรับ เมนู2ที่ เนื้อนุ่มๆ แต่เดี๋ยวมาดูขั้นตอนอื่นกันครับ
ล้างผักให้สะอาด มีเท่าไรใส่เข้าไปค่ะ หนูว่านะเราต้องทำซิงค์แล้วล่ะ เชื่อหนู
พอเถอะแค่นี้มันก็เยอะแล้วเนี่ย มันเยอะกว่าห้องคนอื่นแล้ว
ก็เอาอันนี้ออกดิ ข้างนี้ก็ใส่ซิงค์อันนึง
ทุบกำแพงเลยไหม
ก็หาโต๊ะน้อยๆพอเอาแค่ครึ่งนึงเนี่ย แล้วก็ซิงค์อันนึง
เนี่ยเราทุบกำแพงอันนี้ออกไปเลยดีกว่า
ทำได้ก็ทำทำดิ
แล้วก็ยื่นออกไป ต่อเป็น
กล้าทำก็ทำ
แบบพวก ระเบียงที่มันเป็นแบบสไตล์ลอฟออกไปเป็นเหล็กดิบๆอะ
อือฮึ อือฮึ พอสักพักหนึ่งไล่ออกจากหอ ไม่ต้องอยู่แล้วทำลายทรัพย์สินบริษัท
มีสูตรเด็ดอะไรไหม ไม่มี
อร่อยก็คือ ชิมตามรสปากเลยค่ะ เราว่าอร่อยก็
อร่อย
อร่อย
กินได้ก็กิน
หวานนำ
หวาน
เค็มตาม
สังงั้น
นัวนัว
เบาหวานไต ล้วนๆขั้นตอนถัดมาก็คือการ ทอดบะหมี่ ใส่น้ำมันลงไป พอน้ำมันร้อนได้ที่ เราก็จะใส่บะหมี่ลงไปนะครับ แล้วก็พักใส่จานไว้ รอทำขั้นตอนต่อไปครับ น้ำราดหน้า
เอาน้ำมันใส่ลงไป เพื่อความมันเงา นิดเดียว
อันนี้คือขั้นตอนอะไรครับ
ลวกผักค่ะ
เพื่อ
เพื่อให้ผักมันสีสันสดใสแล้วก็ดู มันไม่เละ น้ำตาลอีกนิดนึง
คือลวกก่อนแล้วก็
ค่อยเอาไป
ค่อยไป
ทำ
อันนี้คิดเองหรือ Google
มีอะไรเคยคิดเองไหมล่ะ
ต้องลวกนานไหมครับ
ไม่นานแป๊บนึง
แล้วเราก็จะเอาไปน็อกน้ำเย็น
ใช่ค่ะ เพื่อให้มันดูเหมือนสดตลอดเวลา
เย
เหมือนกินผักสดเลย
็ด ยิ่งกว่าร้านอีกนะเนี่ย
ต่อด้วยคะน้า
คะน้านี่ก็ลวกก่อนใช่ไหมครับ
ลวกก่อน
แล้วมันจะไม่เละเหรอ
ไม่มันจะได้ไม่เหม็นเขียวด้วย ลวกไปก่อนทีนึง ลวกไม่ต้องนานมาก
ร้านนี้ต้องน็อกน้ำเย็นไหมครับ
นอกเหมือนกันค่ะเอาใส่ไว้ ลดความเหม็นเขียวลง
สูตรเด็ดนะครับ จากครัวในหอ ใครจะนำไปใช้ก็โปรดใช้จักรยานในการรับชม
ถูกต้องครับ
อันนี้เราก็จะเริ่มขั้นตอนการทำน้ำราดหน้าใช่ไหมครับ
ครับ ใส่น้ำมันลงไปหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ใส่กระเทียมที่เรา ตำไว้
เพื่อความหอม
ใช่ ผัดให้มันหอม ใส่เต้าเจี้ยวลงไปผัดต่ออีกแป๊บนึง
เต้าเจี้ยวนี่ใส่เลยเหรอครับ
ครับ
คิดว่าใส่ตอนที่เราใส่น้ำแล้ว
ใส่ไป เขาบอกว่าถ้าใส่ผัดแล้วมันจะหอมแต่ทุกทีที่เราทำอ่ะมันไม่ได้ใส่ตอนอันนี้ไง เราใส่ตอนทำน้ำเสร็จแล้ว
อ๋อ
ก็ใส่เนื้อหมักลงไปเลย
แวบ เจ็ด เจ๋งว่ะ
เติมน้ำลงไปเลย แล้วก็รอให้มันสุก รอให้มันเดือดแล้วรอให้เนื้อสุก เดี๋ยวเราจะใส่ไข่เพิ่มอีกหนึ่งใบเพื่อความเข้มข้นของน้ำ ไป
เจ็ด โอ้พอมันเดือดแล้วน่ากินอ่ะ
เราก็เทลงไป นี่ก็จะข้นขึ้นมาอีก เห็นไหมเนี่ย ก็จะเป็น
น่ากินมาก
แล้วก็ปรุงรส ตามใจชอบอย่ากินเยอะนักนะปรุงรสอ่ะ
สังงั้น
อันนี้ปริมา
ฉันชอบหวาน
ณมันเยอะใส่เยอะหน่อย
ฉันชอบหวาน
ผงนัวหน่อย
นั่นหน่อยเหรอ
ครับ
สองช้อนนี่ไม่หน่อยนะจ๊ะ
เราไม่ได้ชิมน้ำมันก่อนว่าน้ำมันมีรสชาติอะไร
ตามด้วย
ซอส ฝาเขียว
นี่
สองก้อน
ถ้าไม่นัวค่อยเพิ่ม
ใช่ ตามด้วยซีอิ๊วดำหวาน นิดหน่อย ปุ๊บทำสีสัน
นิดหน่อย
เท่ากับ
เท่ากับเยอะ
โอเค ได้แล้ว
ชิมก่อนไหม แล้วทำไมเตาหลิวมันต้องเยอะขนาดนั้น
ก็ตอนแรกเราใช้อันนี้ไง แต่เราให้มันเดือดอีกรอบนึงก่อน นี่เต็มเลย
แป๊บ
รอให้มันเดือดแล้วก็ชิมได้
มันยังไม่รู้เรื่อง
ใส่น้ำซอสอีกหน่อย
เฮ้ยได้แล้ว เจ้มจนแล้วเนี่ย
ใส่อันนี้เพิ่มความหอมอีกนิดนึง
ตามด้วยผักครับ นี่สีมันสวยอ่ะ ส้มตัดกับเขียว
ก็รอให้มันเดือดอีกแป๊บนึง ก็ใส่แป้งมัน คนก่อนนะเห็นเขาพูดมันข้นมากเลย ใส่ เยอะขนาดนี้เลยเหรอ ใส่นิดเดียวเอง มันเหนียว
ข้นมาก มันน่ากินอ่ะ
เอาจานมารอ
เสร็จแล้วครับเมนูราดหน้า หมี่กรอบเนื้อนุ่ม
ได้เนื้อเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อันนี้เรากลัวหมี่ไม่กรอบนะคะก็เลยเอามันวางไว้ข้างบนเลย
ซะงั้น
ถ้าเป็นเส้นใหญ่มันก็จะอีกแบบนึง แต่อันนี้เราอยากกินหมี่กรอบ แซ่บ
ไตเกาเบาหวานต้องมาให้ครบ
ครบ
<laughs> นี่แหละชีวิตเด็กหอ
เดี๋ยวเราจะชิมเนื้อให้ดูนะ ว่าเนื้อมันนุ่มขนาดไหน มันร้อนนะต้องเป่านิดนึงอันนี้มันร้อนนาน ใช้ได้นุ่มมากเลย นุ่มจริงอะไรจริงไม่ติงหนัง อย่าลืมติดตามต่อ EP หน้านะคะว่าครัวในหอจะทำอะไรให้กินเป็นเมนูต่อไปบ๊ายบาย